สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ครับ ไป ทำการกู้ขึ้นมาเมื่อเช้านี้ครับ พวงมาลัยหมุนบ่ได้ เฮาก็เฮ็ด เฮาก็แล้วครับ โอ้ ไงง่องขนาดเลย ไป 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 โอ้ แผนกฮองล้อ แผนกฮองล้อเฮา มืองมกระจกรถ โอ้ มันสิไปอยู่รถไถ เอากี่มันดึง
อยู่จะมีเนี่ย
นี่มันขึ้นได้เยอะแล้ว จะสิขึ้น ขึ้นไล่นี่นะ ลากของเทือนมาทำนี่นะเนาะ ปล่อยเมือนะได้อยู่ ไป ไป โอ้ย โอ้ ไปครับ ปลอดภัย โอ้ ไป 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 เบรก ออกไปเลยบ่ ไป ตรงไปก่อน ตรงไปก่อน โอ้ เผาออก โอ้ เบรก เบรก เป็นไง โอ้ สบายเลย แม่นว่าบ่แห้ง <laughs> ไหลลุยๆ <laughs> อันว่าไปบ่ได้ มันสิไปขาดเหล็ก เหล็กแสลงบักใหญ่หนึ่ง โอ้ มันขาดนี่ก็ ใบมีดขาดนี่พอแห้งแล้วนี่ นิ่มๆ เลยว่ะ มานั่งอีซีจีเฮา ตัวแรงเฮา รุ่นเก่าครับ NT 554 ฮะ
สองหัวน็อต
หัวน็อตเจ้ โอ้ ขาด โอ้ น็อตหันไม่ขาด พวกแห้งแล้ว
บ่ ยังอันนั้นอยู่ บ่มีห้อยอันนั้น มีแต่ห้อยมันขูดนั่นน่ะน้อยนึง
ฮะ อ๋อ มันขูดเกี่ยวมันซื่อๆ นะ
บ่ขาดน็อต
บ่ได้เกี่ยวบ่ได้หยัง
โอเคเนาะ
โอเค ล้างมือเลยบ่นี่นะ
ฮะ
ล้างมือเฮือนเลยบ่
เออ แล้ว ล้างเลยแล้ว
มอไซค์อยู่ไส มอไซค์เจ้าน่ะ เจ้าเมือแหละ เอาเจ้าเมือยามใด
ไกลเอาเมือก่อนแล้ว
โอ้ ไปจอดอยู่เฮือนเจ้าแล้ว
บ่แล้ว จอดเฮือน
ไอ้ตะนอน รถตะนอนได้ซะ
นี่เด้
โอ้ อยู่นี่เนาะ
เพิ่นเอาออกมานี่เด้อ
ไป เอาเมือโนนสว่างเลยเหรอวะ ตุ๊กตา
เรือไปสับ
ตุ๊กตา
ไม่รถรถเลย
มอไซค์
แต่ว่าลูกชาย
ลูกชายบ่ลูกชายไป ไปไปค่อยไป ไปไปปลอดภัย ไปแล้วครับผม จะไปพูดแหละไปเช็คอีกรอบนึงว่ามันจีเบิร์ดเท่าไรครับซ่อมเผาก็โคตรครับ กระจกงมขึ้นมาแล้วตกลงน้ำ โอ้นี่นะครับอุบัติเหตุไม่มีใครอยากให้เกิด อ่ะก่อนคลิปหน้าครับผม จะเจอกันไหม โอ้ยมียังอะไรคือทางแล้วบาดนี่ อ่ะคลิปนี้สวัสดีครับผม เพื่อนมาเฮานะ มาเป็นซ้ายเลย บาลูกเพ่ อ่ะเอาที่ไม้แล้วครับผมหอดเพื่อนแล้วหอดเพื่อนเพื่อนแล้วครับ บ่อยไทยเบิ่งครับตอนมานำทาง ตีไฟหมากน้ำหลังครับรถว่ามีไฟ เดินหน้าเดินหน้าเดินหน้านะ อันนี้วะ โอ้ ของแท้ป้าแอร์ของแท้ป้าแอร์เปิดประทุน <laughs> ของแท้ในหนึ่งเดียวเท่านั้นเออเนี่ยลงข้างหน้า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 แบบเท่ๆนะ
โอ้ยโหดเนาะ ว่าก็ได้
ลงข้างหน้าดีกว่าเปิดประทุน
โหดแน่ว่าก็ได้
เปิดประทุนดีกว่า
โหดหนาโหดเนาะ
รถมีไฟตีไฟหมากมาบักฮานน่ะแซงมา หมอน่ะโอ้ยสิไปจุดากให้รถ16ล้อเจ้ามันแซงผมมาผมตีไฟหมากมาอยู่เนาะ มันสิมันหมุนมาดากรถ6ล้ออยู่เอ้าบักกะนี่ว่ะ โอ้มันเมาอย่างเนาะมันนั่น
เมาอยู่บนงานอยู่จัก
โอ้ที่แม่น
งานยังหันมางานดอก
แซงรถกระบะมาผมตีไฟหมากมาอยู่เนาะแซงมาหมุนเขาไป รถ6ล้อเอ้าหมอนี่ว่ะ คันนี้ก็แซงออก อ่ะ หมอดจัก
ไป
จักหมอดจักหมอดจัก
เข้ากันบ่ได้
เดี๋ยวว่ามันสิงัดบ่งัด
เด็กบักแข้งหนึ่งโอ้บ่มีปัญหานะ
บ่งัดเลย บ่สิมึงงัดมึงงัดซะ
งัดได้
งานดอกทางงัด
งัด
แล้วเฮามาตรงอย่างเดียวเด้เนาะเฮาเหลียวมันก็บ่ได้เหลียวอะนะ
บ่ได้เลี้ยวหักลำเนาะ
มีเพียงในแหละเสียไอ้พวกแก้มันนี่บ่
ใช่สร้างแล้วมาเบิ่งนั่นแหละเนาะท่อเนาะ มาหอนเฮือนน่ะเด้อโอ้
ฮะ
ศีรษะ
คุณปู่
แต่มื้อวานเจ้า เจ้าถิ่มหมวกไงเจ้าก็ เจ้าถิ่มหมวก ถิ่มหมวกครึ้ม เจ้าเหยียบ เจ้านั่งลงหลุมบ่ โอ้ ชิ้นตายแล้ว ว่าเจ้าไอ้เนี่ย เจ้า แต่นั่งเลย แต่นั่งคุกขี้ดินเลย ถิ่มแต่เรือ ถิ่มลง
โอ้ย ตกใส่เพิ่นเนาะ คันข้อยอยู่ในเหตุการณ์ ข้อยจะเฮ็ดได้
แต่ถิ่มหมวกลง นั่งลงกับพื้นเลย
ข้อยก็ย่านข้อยซักอยู่ในนั้นแหละ ตัวเองไปยืนถ่าทางนอก
กระบะเบน้อยหนึ่งเสกเสาไฟออกมา
ก็ยังว่า
โอ้ ว่าชิวเฉียด ปัง ฝีมือยัง ฝีมือวะ
เอาอันนี้เขานี่
มันก็บ่ได้
บ่ได้บีบ
เบิ่งอันนี้มันก็บ่ได้เบ้ปานใดได้ มันมีแต่ไม้หั้น
เออ ไม้มันบ้าออก
โป่งมา
อันนี้มันก็ซื่ออยู่ได้หั่นนี่ กับตัวนี้มันแงกเข้านี่แม่นบ่ หรือมันแงกจังซี่บ่
บ่แงกเข้า มันบีบ
โอ้ แม่นบ่ โอ้ มันนั่นลง
เบ้ เบ้ย้อนอ้อย อ้อยอันนั้นมันงัดเท่ากัน
อันนี้ก็ดึงขึ้นบ่นี่
ดูดออก
ดูดออกแล้วเปิดประตูได้
ถึงที่หมาย เรียบร้อยครับผม พบกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ